ภาษาจีนกลางในไต้หวัน ประโยคของคนบอกเลิกแล้วก็อกหักนะคะ อกหัก 失恋失恋 ฉันอกหักแล้ว我失恋了我ฉันหรือว่าผม失恋ก็คืออกหัก了แล้ว我失恋了ทำไมล่ะ หรือว่าทำไมเหรอก็ได้นะคะ ความหมายเหมือนกันเนาะ为什么呀为什么呀เขาเลิกกับฉันแล้ว他和我分手了他เขานะคะฮั่นแปลว่ากับนะคะ ถ้าเป็นจีนแผ่นดินใหญ่จะใช้คำว่าเหอ เขียนเหมือนกันนะคะ ความหมายเหมือนกันแต่ออกเสียงไม่เหมือนกัน我ฉันผม分手ก็คือเลิกลากันนะคะ了แล้ว他和我分手了เขาบอกว่ายังไงเหรอ他怎么说呢他คือเขานะคะ怎么แปลว่ายังไง อย่างไรก็ได้นะคะ说แปลว่าพูด他怎么说呢他怎么说呢เขาบอก他说เขาก็คือ他นะคะ说แปลว่าพูด ก็คือเขาพูดเขาบอกนั่นแหละนะคะ他说มีร้อยเหตุผลนะคะที่จะบอกเลิก เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันเนาะ เราห่างเหินกันมากขึ้นทุกวัน我们的距离越来越远我们คือพวกเราเราสองคนนะคะ距离แปลว่าระยะห่าง越来越远ก็คือยิ่งมากขึ้นทุกวัน ยิ่งห่างกันมากขึ้นทุกวันนะคะ我们的距离越来越远คิดซะว่าเราไม่เคยรู้จักกันก็แล้วกัน当我没跟你认识过吧当ก็คือคิดซะว่านะคะ我ฉันผม没跟ก็คือไม่กับนะคะ你เธอคุณ认识ก็คือรู้จัก过ก็คือเคย吧ก็เป็นคำประโยคคำพูดนะคะ当我没跟你认识过吧当我没跟你认识过吧เราอยู่ด้วยกันไปก็ไม่มีความสุขหรอก我们在一起也不会幸福的我们เราสองคนนะคะ在一起ก็คืออยู่ด้วยกัน也ก็不会แปลว่าไม่มีหรือว่าไม่เป็นก็ได้นะคะ幸福ก็คือมีความสุข我们在一起也不会幸福的我们在一起也不会幸福的เราห่างกันสักพักเถอะ我们暂时分开一下吧我们คือเราสองคนนะคะ暂时ก็คือชั่วคราว分开ก็คือแยกทาง ห่างกันนั่นแหละนะคะ一下吧ก็คือสักพักสักหน่อยนะคะ我们暂时分开一下吧我们暂时分开一下吧เราคบกันแบบเพื่อนเถอะ我们做朋友吧我们คือเราสองคนนะคะ做แปลว่าในที่นี้แปลว่าคบนะคะ朋友ก็คือเพื่อนคบกันแบบเพื่อนนะคะ我们做朋友吧我们做朋友吧ประโยคนี้ต้องมีประโยคต่อท้ายนะคะ อย่างเช่น อย่าคบกันแบบคนรักเลย不要做情人了不要แปลว่าอย่าหรือว่าไม่ต้องไม่ก็ได้นะคะ做คือคบกัน情人ก็คือคนรัก คนของหัวใจอะไรแบบนี้นะคะ不要做情人了不要做情人了เราเป็นเพื่อนกันจะดีกว่า我们做朋友比较好我们คือเราสองคนนะคะ做ในที่นี้แปลว่า เป็นนะคะ朋友ก็คือเพื่อน比较好ก็คือดีกว่า我们做朋友比较好我们做朋友比较好สู้เราเลิกกันจะดีกว่า我们不如分手吧我们ก็คือเราสองคน不如ก็คือสู้นะคะ ในความหมายตรงนี้เนาะ分手ก็คือเลิกกันหรือว่าแยกกันป่ะก็คือนะ อะไรแบบนี้นะคะ我们不如分手吧我们不如分手吧ผมไม่อยากหลอกคุณและตัวเองอีกต่อไปแล้ว我不想再欺骗你和自己我ฉันผม不想คือไม่อยากไม่ต้องการก็ได้นะคะใจ欺骗ก็คือหลอกอีกนะคะหนีเธอคุณฮั่นคือกับนะคะจื้อฉีก็คือตัวฉันเองตัวผมเองเนี่ยนะคะ我不想再欺骗你和自己我不想再欺骗你和自己คุณต้องหาคนที่ดีกว่าผมได้แน่ๆ你可以找到比我更好的人你เธอคุณ可以คือได้นะคะ找到ก็คือหาเจอ比เป็นคำเปรียบเทียบนะคะ我ฉันผม更好的人ก็คือดีกว่าผม比我更好的人ก็คือดีกว่าผม你可以找到比我更好的人你可以找到比我更好的人ปล่อยฉันไปเถอะ放手吧放แปลว่าวางนะคะ วางหรือว่าปล่อย ปล่อยมือ ปล่อยไปก็ได้นะคะ放手吧放手吧ฉันมีคนอื่นแล้ว หรือว่าผมมีคนอื่นแล้วนะคะ我有了别人我ฉันผม有แปลว่ามี了แปลว่าแล้ว别人ก็คือคนอื่น我有了别人我有了别人อกหักทำไมต้องดื่มเหล้า失恋为什么要喝酒失恋ก็คืออกหักนะคะ为什么ทำไม要คือต้อง喝酒คือดื่มเหล้า喝แปลว่าดื่มนะคะ酒ก็คือเหล้า失恋为什么要喝酒失恋为什么要喝酒มีคนอกหักแล้วไม่ดื่มเหล้าไหม有人失恋没喝酒吗有แปลว่ามี人แปลว่าคน有人มีคน失恋อกหัก没แปลว่าไม่喝ดื่ม酒แปลว่าเหล้า有人失恋没喝酒吗มีคนอกหักแล้วไม่ดื่มเหล้าไหม有人失恋没喝酒吗。
มีสิ有啊有啊 ฉันดื่มเหล้าเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดจากการอกหัก我喝酒是为了缓解心碎的痛苦。我ฉันผม喝แปลว่าดื่มนะคะ酒ก็คือเหล้าดื่มเหล้า是เพื่อ为了เพื่อบรรเทา缓解คือบรรเทานะคะ心碎ก็คือ心碎ก็คือหัวใจที่พังนะคะ的痛苦ก็คือความเจ็บปวด痛苦แปลว่าเจ็บปวดนะคะ我喝酒是为了缓解心碎的痛苦。我喝酒是为了缓解心碎的痛苦。ดื่มเหล้าแล้วไม่เจ็บปวดใช่ไหม喝酒了不会痛是吗？喝酒ก็คือดื่มเหล้า了แล้ว不会ไม่เป็น痛ก็คือเจ็บปวด不会痛คือไม่เจ็บปวด是吗ใช่ไหม喝酒了不会痛是吗？喝酒了不会痛是吗ไม่นะก็ยังปวดอยู่没有还是一样会痛没有แปลว่าไม่มี还是ก็ยัง一样ก็คือเหมือนเดิมนะคะ会痛ก็คือยังปวด ก็ยังปวดเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ没有还是一样会痛没有还是一样会痛จะทำยังไงดี怎么办呢怎么办呢หาคนใหม่找新的หาก็คือ找นะคะ คนใหม่ก็คือ新的新的人ก็คือคนใหม่找新的找新的หาคนใหม่อีกคำหนึ่งใช้คำนี้ก็ได้นะคะ找新人找ก็คือหานั่นแหละ新人ก็คือคนใหม่找新人找新人คุณช่วยฉันหาหน่อย你帮我找一下你เธอคุณ帮คือช่วยเหลือนะคะ帮我ช่วยฉัน找一下ก็คือหาหน่อย你帮我找一下你帮我找一下ได้สิ ฉันช่วยหา好吧我帮你找好吧ก็คือได้สินะคะ我ฉันผม帮你找ช่วยเธอหา好吧我帮你找好吧我帮你找。